ใหม่เดิมที่มีเข็มมีอะไรนั่นในแง่ของความเป็นจริงที่เราพยายามทำตอนแรกเนี่ยเราเพื่อกู้ช่วง เอาถนนกลับมาแต่ถ้าถนนกลับมาแล้วเนี่ยเรื่องการรื้อถอนหรือไม่เนี่ยก็ต้องมาประเมินอีกทีหนึ่งเพราะเขาเป็นอาคารใหม่ถูกไหมซึ่งปรากฏว่าตอนนี้กระบวนการมันเกิดการเสียหายเพิ่มเติมมันก็เลยต้องมารื้อถอนก่อน
แล้วเนี่ยหลักวิศวะแล้วเนี่ยดูแล้วที่ท่านพูดเนี่ยหมายถึงว่าโอกาสที่จะรื้อทั้งตึกเลยเนี่ยในอนาคตจะเป็นไปได้ใช่ไหม
เป็นไปได้เลยครับเพราะว่าเขาเป็นอาคารใหม่ถูกไหมมันถ้าเกิดเรามันเหมือนกับว่าแล้วอาคารมีความต่อเนื่องกันอยู่เนี้ยก็เป็นไปได้ที่ต้องรื้อทั้งตึกแต่ผมเชื่อว่า บางทีเราไปแก้อาจจะเสียค่าใช้จ่ายมากกว่าทำใหม่ด้วยซ้ำพยายามไปแก้ปะผุอะไรอย่างเงี้ยนะได้ของที่ไม่เหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวต้องคุยกับทางตำรวจต่อไป แต่คิดว่าโอกาสที่จะรื้อทั้งอาคารก็มีสูงครับ
การรื้อทั้งอาคารแสดงว่าจะต้องมีการสร้างหรือออกแบบใหม่ขึ้นมาทดแทน
นั้นเดี๋ยวทางตำรวจต้องคุยต่อไปอันนี้ตำรวจรับทราบนะฮะปัญหาครับ ฮะ คืองบประมาณของตึกนี่40 ล้านมั้ง ก็คือตึกที่เขาสร้างเขางบก็เพิ่งสร้างใหม่
40 ล้านเนี่ยทางรถไฟจะเป็นคนออกให้หรือว่าทางบริษัทรับเหมาออกให้
เดี๋ยวต้องคุยอีกทีฮะแต่ก็ต้องมีผู้รับผิดชอบอาจจะเป็นบริษัทประกันเป็นรฟม.หรือเป็นผู้รับจ้าง ผู้รับจ้าง มันก็อาจจะพังลงมาได้ ครับ
อยู่ในช่วงไหน
ก็ได้ทุกนาทีอ่ะ ครับ
เช่นเดียวกับแฟลตที่ว่าอาจารย์เห็นว่ามันมีร่องรอยในการชำรุดเช่นเดียวกันใช่ไหม
แต่ยังไม่มีร่องรอยนะแต่ยังไม่มีร่องรอย แต่ให้เฝ้าระวัง ครับ
หมายถึงว่าใต้พื้นเนี่ยมันมีโพรง
ไม่มีโพรง ยังดีอยู่แต่มันอยู่ห่างไปหน่อยนึงนะครับแต่ก็มีการติดตั้งเขาเรียก inclinometer ตัววัดความเอียง มีการมอนิเตอร์อยู่ก็ยังไม่มีอะไรจะเพื่อความระมัดระวังนะผมว่าหน้าที่ของเราตอนนี้คือพยายามคาดการณ์ปัญหาแล้วก็พยายามป้องกันไม่ให้ปัญหาเกิดนะ
ผ่านการรื้อสน.ใหม่แต่มันจะเป็นผลกระทบกับไอ้แฟลตเก่าไหม
ก็เนี่ยถึงบอกต้องให้มอนิเตอร์สายเก่าด้วยนะครับ
เรื่องของปัจจัยฝนตอนนี้ที่ตกอยู่ในส่วนของการรื้อ
ก็ ผมว่าก็มีในแง่ของ บทน้ำที่มันชะดินให้สไลด์เพิ่มมากขึ้นครับ
แต่ว่ามันจะทำงานตอน
เรื่องรื้อไม่น่ามีปัญหานะเรื่องรื้อแต่เรื่องด้านล่างก็คงต้องดูเรื่องระดับน้ำด้วยครับซึ่งอันนี้ก็ให้ทางรฟม.กับผู้รับจ้างเป็นผู้ควบคุมว่าต้องให้ดูดน้ำเมื่อไหร่ก็ให้แจ้งทางกทม.มาแล้วก็ช่วยดูดให้มีประเด็นหนึ่งคือมีท่อประปาที่อยู่ออกไปหน่อยหนึ่งก็ต้องระวังเพราะการประปาแจ้งให้ระมัดระวังด้วยเรามีท่อขนาด900มิลลิเมตรที่อยู่ตรงบริเวณสี่แยก ซึ่งมีน้ำแล้วก็มี pressure สูงอยู่แล้วนั่นก็ได้แจ้งทางผู้รับเหมาไปแล้วว่าให้ระมัดระวัง ท่อประปาตัวนี้ด้วยครับ แยกฝั่งวชิระมั้งครับ อันนี้ก็ดีก็จะมีห้องแถวตรงหัวมุมซึ่งประเมินแล้วยังไม่มีอะไร เคลื่อนไหวนะสภาพก็ยังดีอยู่เพราะมันอยู่ห่างไปหน่อยหนึ่งก็ให้เฝ้าระวังตรงห้องแถวตรงหัวมุมนี้ด้วยปัจจุบันก็ยังไม่มีคนเข้ามาอยู่แล้วก็ยังให้ที่พักพิงอยู่ครับ คือ ก็เราก็มอนิเตอร์ตลอดนะอันไหนที่มีความเสี่ยงเราก็ให้ออกหมดแล้ว ใช่อันนี้ดูแลอยู่ซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นความรับผิดชอบของทางผู้รับจ้างด้วยนะเช่นเดียวกับตำรวจนะตำรวจที่ต้องหาสถานีใหม่ ชั่วคราวทางผู้รับจ้างก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องค่าเช่าอะไรต่างๆด้วย
ขออนุญาตพูดความสำคัญรถไฟ ณตอนนี้ มีการสรุปทุกอย่างว่าในส่วนของความเสียหายความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ป้องกันหรือว่าเรื่องของภัยพิบัติ
ครับ
อันนี้ท่านรองผู้ว่านะครับ
ก็ผมรองผู้ว่านะครับรฟม.ในส่วนของการสืบสวนสาเหตุเนี่ยคณะกรรมการของทางกระทรวงที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยกำลังเตรียมการที่จะรวบรวมข้อมูลนะครับและหาข้อสรุปนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในเฟสที่อยู่ในช่วงเวลาที่ ควบคุมความเสียหายก่อนนะไม่ให้ขยายวงกว้างแล้วก็ สามารถที่จะคืนพื้นที่กลับมาให้ประชาชนโดยเร็วในส่วนของการไปสืบสวนข้อเท็จจริงเนี่ยต้องเรียนว่าเนื่องจากว่าพื้นที่ที่มันจะต้องไปหาข้อเท็จจริงมันอยู่ใต้ดินเพราะนั้นทุกอย่างมันต้องนิ่งก่อนแล้วการลงไปกู้สถานการณ์แล้วลงไปดูณเวลานั้นเนี่ยเราจะได้ข้อมูลมาประกอบเป็นหลักฐานนะครับในการที่ดูจริงๆว่าในใต้ดินมันเกิดอะไรขึ้นเพราะตอนนี้เป็นการที่ดูจากแบบและดูประเมินตามหลักวิศวกรรมครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สรุป
ครับ